หงค่ะ ตอนนี้ก็อายุ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งเนาะ หงเคยมีปัญหาเรื่องของกระ ฝ้าแดด ฝ้าหลังคลอด แล้วก็เรื่องของผิวแห้งกร้านนะคะ เพราะว่าตอนที่ท้องจนแบบคลอดลูกเนี่ย เราก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของการทาครีมบำรุง รวมไปถึงเรื่องของการทากันแดดนะคะ ก็ไม่ได้สนใจเลย เลยทำให้แบบมีปัญหาหน้าค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ซึ่งเดิมเนี่ยจริงๆเนี่ยหงเคยมีปัญหาเอ่อสมัยสาวๆเนาะ มีปัญหาเรื่องของกระมาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เดิมเราจะใช้พวก counter brand มาตลอด เอาจริงๆเนี่ย counter brand มันไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องของกระสักเท่าไหร่นะคะ เพียงว่าในตอนนั้นคือเราก็ไม่รู้จะใช้อะไร แล้วเราก็แค่คิดว่าเอออย่างน้อยเนี่ยทามันก็คงดีกว่าไม่ทาแหละนะคะ ก็เลยใช้ counter brand มาเรื่อยๆ ทีนี้พอวันที่เรามีปัญหาหน้าเยอะขึ้นนะคะ อย่างหลังคลอดอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า counter brand คงไม่น่าจะเอาหน้าเราอยู่ ผมก็เลยเริ่มมองหาอะไรที่มันเป็นแบบเกี่ยวกับฝ้าโดยตรงอะค่ะ ก็มาเจอลาชูเล่นี่แหละเนอะ <laughs> ก็เลยมาเจอลาชูเล่นะคะ แล้วก็ตอนแรกนะยังไม่กล้าใช้หรอก เพราะว่าเราเจอลาชูเล่ในอินเทอร์เน็ต เสร็จแล้วก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย มันจะแบบเหมือนพวกครีมแรงๆหรือเปล่าที่ทำให้หน้าเราพังไหมนะคะ ก็เลยหาข้อมูลไปเรื่อยๆ ก็ส่องไปอยู่พักใหญ่เลยค่ะ จนเจอว่าอ่าโอเค เขาอยู่มาแบบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ซึ่งผมรู้สึกว่า เฮ้ย อยู่มานานขนาดนี้ ถ้ามันมีเคสหน้าพังเนี่ย อย่างน้อยมันจะต้องมีสักแบบกระทู้หนึ่งในพันทิปแหละ แต่เราก็พยายามหาแล้วมันก็ไม่มีนะคะ แล้วก็ดูเรื่องของสารสกัด เออส่วนผสมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็แบบ เออเป็นธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ คือไม่มีเคมีเลย คนท้องใช้ได้เนาะ อันนี้เลยทำให้แบบเออกล้าลอง เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า เอ้ย เรายังไม่รู้หรอกว่าผลเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยนะ ถ้าสมมุติแบบใช้ไปแล้วมันไม่เห็นเห็นผลจริงๆ หน้าเราก็คงไม่พัง ในใจก็คิดแบบนั้นนะคะ งั้นตอนแรกเลยผมก็เลยลองด้วยชุด Bright Box Set นะคะ ที่มันสี่ชิ้นเนาะ ในชุดก็จะมีเนี่ยนะคะ มีสบู่ตัวนี้ด้วยนะคะ ที่ลูกของโชว์อยู่นะคะ นั่นแหละชุด Bright Box Set นะคะ ใช้ไปได้สักสามอาทิตย์ สามีเริ่มทักค่ะว่า เฮ้ย ทำไมเธอหน้าขาวใสขึ้น แล้วเราก็เลยแบบ เอ้ย เริ่มแบบเอ้ย ทำไม แสดงว่าครีมมันเริ่มเห็นผล ใช่ไหมพอเขาทักปุ๊บ เราเลยเริ่มไปส่องกระจกดูหน้าตัวเองแบบละเอียดนะคะ ก็เริ่มเห็นว่าแบบ เออ ฝ้ากระมันจางลง ผิวมันแบบชุ่มชื้นขึ้นอะ ผิวมันมีชีวิตขึ้น จากเดิมที่มันแบบแห้งกร้าน เริ่มเหี่ยวแล้วด้วยนะคะ เพราะว่าแบบใกล้ๆสี่สิบแล้วไงตอนนั้นเนาะ แล้วก็เนี่ยพอเราเห็นว่า เอ้ย ครีมมันเริ่มแบบ เอ้ย ครีมมันใช้ได้ เลยทำให้ตัดสินใจว่าลองตัวอื่นเพิ่มนะคะ ตอนนั้นก็ใช้ตัว cleansing milk ที่เป็นน้ำนมม้าค่ะ เข้ามาช่วยด้วย เพราะว่า หงก็คือเริ่มมีปัญหาเรื่องของริ้วรอย เรื่องของการเออแก้มหย่อนคล้อยเหมือนกัน ก็จะ
อุ้ย
สี่สิบแล้วมันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะเป็นธรรมดานะคะ
โอ้
ทีนี้ไอตัว cleansing milk อ่ะเขาก็บอกว่าแบบมันจะทำให้เอ่อนอกจากการทำความสะอาด มันจะช่วยยกกระชับผิวหน้าเราด้วย อันนี้เอาลงก่อนลูก มันจะทำมันจะช่วยยกกระชับผิวหน้าเราด้วยนะคะ ก็เลยลองลองเอามาใช้ดูด้วยนะคะ
โอ้
สัมผัสแรกนะคะที่ใช้รู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันนุ่ม หน้ามันสะอาดแบบคลีนหน้าหน้าสะอาดมากนะคะทีนี้พอเรานวดหน้าไปตามที่เขาแนะนำอ่าตัวนี้แหละค่ะตัวนี้ cleansing milk นะคะ นวดหน้าตามที่เขาแนะนำไปเจ็ดวัน ปรากฏว่าไอ้ตรงเนี้ยที่มันคลอยๆนิดนึงมันเริ่มยกขึ้นมาค่ะผมรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันตอบโจทย์มากนะคะ ที่กับว่าที่ผ่านมาเราจ่ายกับเคาน์เตอร์แบรนด์มาตั้งเท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วแบบมันไม่เห็นผลเลยเนี่ยสองตัวนี้มาคู่กันนะคะ ตัวหนึ่งเป็น cleansing ตัวหนึ่งเป็นโทนเนอร์เนาะ ใช้คู่กันแล้วดีมากนะคะ นอกจากเรื่องยกกระชับ
ดีมากเลยดีสุดๆ
ใช่ <laughs> ดีสุดๆ นอกจากยกกระชับแล้วรูขุมขนเรากระชับด้วยอีกต่างหาก
อุ้ยสามนาทีไปแล้วสามนาทีแล้ว
อ่ะโอเคโอเค แล้วก็เนี่ย
แต่ลูกค้าไม่
หงเลยอยากจะแนะนำเนาะว่าถ้าวันนี้แบบเราไม่รู้เราจะแบบหาครีมที่แบบจะมาตอบโจทย์ผิวหน้าเราแบบเปลี่ยนครีมมาเยอะแล้วหน้าเราไม่ไม่ไม่กระเทือนเลยอะไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ ลองเปิดใจให้ลาชูเล่ดูค่ะ เพราะว่าหงเป็นหนึ่งในผลลัพธ์เนาะที่แบบว่าที่หงไปดูรีวิวมาเยอะอะมีหลายๆร้านหน้าเป็นหลายนานร้านหน้าเลยนะคะ หงเป็นหนึ่งในผลลัพธ์นั้น แล้วก็หงเอาหน้าตัวเองการันตีว่ามันปลอดภัยหงใช้มาเนี่ยปีนี้จะสี่ปีแล้วนะคะ แล้วก็หน้าเด็กลงทุกปีทุกปีเลยนะคะ ไปแล้วนะบ๊ายบายเร็วบ๊ายบา
บายบายบุยบุยมันเอาก่อนต้องมีพี่ดา
ย
จัดส่งได้ทั้งในไทยและต่างประเทศนะคะ สำหรับในประเทศไทยจัดส่งด้วยขนส่งเคอรี่ ส่งฟรีทั่วประเทศของถึงภายใน หนึ่งถึงสอง วันทำการยกเว้นติดวันหยุด ลูกค้ารอรับของที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ สำหรับในต่างประเทศก็สามารถจัดส่งได้ทั่วโลกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดี เอช แอล ถึงเร็วมากเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสาม วันทำการ แบบ อี เอ็ม เอส ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทำการ และแบบธรรมดาช้าหน่อยนะคะ ประมาณ เจ็ดถึงสามสิบ วันทำการค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อรับข่าวสารและโปรโมชั่นด้วยนะคะ กดติดตามและดูคลิปที่น่าสนใจต่อไปได้เลยค่ะ